สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พามาชมบรรยากาศรอบๆโดมสาวน้อยครับ อันนี้คือบรรยากาศทุ่งนาครับ ช่วงสี่ห้าโมงแลงครับผม อากาศกำลังดีเลยครับ หลังจากเสร็จงานไปมื้อหนึ่ง มื้อนี้มาถ่ายโฆษณาของคิวมินซี่ครับ แต่ก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าสิออกมาในรูปแบบใด รอติดตามเบิ่งครับพี่น้อง สวัสดีครับ
คือบ่ถ่ายให้แหน่ลูก
เอ้า วานไลฟ์สดเด้
พี่มันบอกพี่เพิ่นฝากบอกมาว่า ที่แรกว่าสิเลี้ยงอั่นชาบูบ่ต้องกินแล้วว่าซั่น
เอาโอ้
มารับนางเอกเด้นี่
เสียใจนางเอกไส
นางเอกกันปอปลานี่ล่ะ
ไปไส
พาเพิ่นไปเสวยแนวกินแลง
อ๋อ
<laughs>
แสดงว่ามีสปอนเซอร์เดะนี่
บ่บ่เลาเนี่ยเลี้ยงเอง
คือดีแท้
แต่ว่าไปไปนำอยู่บ่นี่
ไปนำแหน่
ไปไปนำกันซั้น
ไปจั่งใดผมถ่ายอันนี้ให้บอสอยู่
เออก็ก็ไปบ่ได้ดอกซั้นบ่ต้องไปดอกไผบอกว่าถ่ายรูปให้
เดี๋ยวนำไป
ได้ได้ได้จั่ง
จ่ายให้ก็ได้ดอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งอั่นเดี๋ยวจั่งทักบอกคันแล้วซั้น
ไปร้านใดครับ
เดี๋ยวถามท่าถามเลาก่อน
เดี๋ยวผมทักหา
ถามเลาลงมาได้ได้ได้รอบหน้าถ่ายให้แหน่เด้อ
ครับ
อย่าว่าบ่ถ่าย
โอ้ขอโทษหลายหลายรอบนี้ มันหลายอย่างโพด
อั่น คอมเมนต์มาติมาแล้วว่าอั่นอั่นไม่ได้งานเลยรอบนี้ว่าซั้น
โอ้ยเนาะ
บอกเอ้าก็คือจั่งเห็นเพลงโชว์อยู่ก็คือยังอันนั้นให้อยู่
อันใดครับ
เพลงโชว์ตอนนั้นร้องคู่กับอ้ายล้าน
หือ
ก็เห็นถือกล้องอยู่ก็ว่าสิถ่ายเนาะรอบว่างหั้นที่ไปแมวล่าก็ว่าอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อก็ยัง
อ๋อ รอบรอบเพลงโชว์
มันได้มันได้มันได้ถ่ายวิดีโอนำบ่
แม่นครับ ถ่ายอันนี้ให้เพิ่นนำ ก็เลยมันบ่ค่อยได้ถ่าย
เดี๋ยวห้าหกเอาใหม่
ครับ เอาใหม่
มีลำเรื่องพร้อมเดี๋ยวจั่งใดจั่งทักหาเด้อคันแล้วซั้น
ครับผม เดี๋ยวทักหา
เดี๋ยวท่าอยู่ลูกๆก่อนโอเคโอเค
โอ้ เพิ่นมารับนางเอก พระเอกจ่มให้ครับพี่น้อง มันหลายหลายอย่างเนาะ กล้องมันก็มีน้อยตัว มันต้องช่วยทีมถ่ายเพิ่นนำ เดี๋ยวนี้ย่างไปหาบอสว่าเพิ่นสิเอาจั่งใด ทางหุ่นอาจารย์นักดนตรีนอนครับนอนหลับ อาจารย์เปียก มาแล้วครับ
เสียงมันเบิดก้อนเลย ตอนแรกไอ้ไอ้หันไอ้หันหลังก่อนไอ้จมไปก่อน
ครับ
เห็นว่าหันหลังแล้วบไดกล้องมาเปลี่ยนหน้าแล้วก็ขณะเห็นเขาเต้น เห็นเขาเต้นแล้วก็พอยีแหลมยังยางมา
ครับ
อ่า ปอไม่เอาเสียงนะปอ เดี๋ยวจะบอกไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่ถ่ายเดี๋ยวตัดกล้องมามุมนี้ออกความที่เห็นมูเจ้าหันหลังยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับ เข้าประมาณจักเดือนเท่านี้เกี่ยวนี่ บ่เกิดศาสดาได้เกี่ยวนั่นบ่นี่บ่เกิดเดือนมันบ่ อืม โอเคโอเค ประมาณปลายเดือนพฤศจิกา อืม อืม โอเคโอเคโอเค เอาเสียบรถติดเปิด เปิดไหมไปล่ะ เอามามา นำมา
สามสองเริ่มครับ
บรรยากาศ สวยงามครับพี่น้องครับ ตอนนี้นุ่มโจยืนอยู่ นะครับ สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เขียวขจีเลยครับนี่ พอ
โอเคครับ ห้าสี่สามสองเริ่ม
ใกล้สีได้เกี้ยวแล้วครับ ใกล้สีได้เกี้ยวแล้วเขาสาวน้อยเพชรแพง นะครับ สวยงามเลยทีเดียว คาดว่าสิได้เกี่ยวประมาณ อีกสองสัปดาห์นี่ นะครับ บรรยากาศสวยงามเลยครับพี่น้องครับเป็นการทำทำไห่ทำหน้าของนูโจเธอแรกนะครับ ดีใจหลาย อ่ะหยุดไว้ก่อนพอแหลมมาพอแหลมมา มาแล้วครับเป็นลังเลยครับ ยายแหลมซื้อมาเป็นกระตักไว้เลย
พูดแล้ว
เดี๋ยวได้ซื้อให้ที่หลังได้ยายแหลมเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะซื้อขึ้น
โอ้จะซื้อแท่น
แม่นจะซื้อขึ้นดอกเอามา เอามาแจกแดนเซอร์จะน้อยก่อน เอามามามาแดนเซอร์ลูก อ่าเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน พอดี มีของมาฝากมาแจกกินแล้วจะได้สดชื่น กินแล้วจะได้สดชื่น จะได้มีกำลังวังชาในการซ้อม อ่า นี่ คิวมินซี รุ่นล่าสุด อ่ะเรียงคิวกันมาเลย อ่าเข้าแถวมาเลยนะครับ เขย่าก่อนดื่มนะครับแสบๆกินเลย เดี๋ยวกินอยู่นี่ละเออนั่น เออเนี่ย แซ่บบ่
ผสม
นั่น ครับอ่ะหยิบเลยลูก อ่า เขย่าก่อนกินเลยครับเออ
ขอบคุณนะคะ
สุดยอดได้กินกันทุกคนนะครับ
มีส่วนผสมของน้ำผึ้งเนาะ เลิศเลิศ
อ่า
ต้องหอมน้ำผึ้งนะฉันว่า ใส่ชิมซี สดชื่นมาก